สวัสดีท่านผู้ชมคือเก่าครับพี่น้องครับ มา มื้อนี้ บ่าวชาติเอง จะพา เอามาชม บรรยากาศ ไฮ่นาตากล้าคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเบิ่ง โอ้ ข้าวเพิ่น เบิ่งเม็ดข้าวแหมพี่น้อง เสมอกันดีจังเลยพุ้นน่ะ โอ้ พุ้นน่ะพี่น้องเบิ่งเอา น้องนี่คือเป็นลูก โอ้ มันก็มีต้นหญ้าได้เด้อพี่น้อง มีฮวง โอ้ ฮวงสวยไหมพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา ฮวงสวยขนาดเลย เป็นข้าวระยะสั้นนะพี่น้องนะ เป็นข้าวระยะสั้น แต่ว่าเหมือนข้าวนาปังอะพี่น้อง บ่ได้ คือบ่ต้องใช้เวลาหลายนะ เอามาซอยนี่ ซอยนี้บ่ค่อยได้เข้ามาเด้อพี่น้อง เป็นซอยเขาไฮ่เขานาเพิ่น เขาไฮ่เขาสวนใช่ปะ ก็ได้มีโอกาสผ่านมาก็เลยพาพี่พาน้องแวะเข้ามาเบิ่ง บรรยากาศ ฮกคือเก่าแล้วพี่น้อง ดูนะ ทาง โอ้ ฝั่งนี้ครับ เบิ่งฝั่งนี้ก่อนพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ต้นสูงเลย แดดอาจจะย้อนเนี่ย แต่ว่าฝั่งพี้ยังบ่ออกฮวงอยู่เลยพี่น้อง โอ้ กำลังมานมั้ง กำลังมานอยู่ครับพี่น้องเนี่ย โอ้ บรรยากาศว่ะ บนท้องฟ้า วันนี้ท้องฟ้าโปร่งใสมากๆเลยพี่น้อง บ่มีเมฆบ่มีหยังเลย หรือว่าช่วงบ่ายๆสิมาบ่ ย้านอยู่ ย้านอยู่แบบช่วงบ่ายๆ ช่วงบ่ายๆครับพี่น้องครับ ตก โอ้ย หม่องนี้สวยจังเลยพี่น้อง ข้าวอะ อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย เดี๋ยวจอดเบิ่งรถก่อน ได้พี่ให้น้องได้เบิ่ง โอ้ สวยคักขนาดเลย โอ้ เดี๋ยวไอ้เหน็บไมค์ใหม่ก่อนนะพี่น้องนะ เหน็บไมค์ ตรงนี้มันแกว่งไหม แกว่งแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชม ก็สิว่าเอาเสียงเคาะๆแคกๆ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ สวย สวย เบิ่งฮวงข้าวแหมพี่น้อง ป๊าด สวยงามมากๆเลย นี่แหละ นี่ก็เป็นบรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเด้อพี่น้อง เบิ่งลม ลมวอยๆเลย บ่วอยธรรมดาแหม ลมแบบเย็น เขาเอิ้นหยังนะ มันจะเข้าหน้าหนาวหรอบ่พี่น้องวะ พุ้นนะ สงสัยมันจะเข้าหน้าหนาวเหรอ คาดว่า เอ๊ะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนา พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมคือเก่า นี่เป็น เขาเอิ้นว่าเฮ็ดนาปังบ่ เหมือนกับเฮ็ดนาปังแหละพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นข้าวระยะสั้นครับ ช่วงแบบบ่กี่เดือนนะ บ่กี่อาทิตย์ เบิ่งลม พี่น้องว่าลมเย็นขนาดเลย โอ้ <laughs> นานๆ ทีได้พาพี่พาน้องมาเก็บบรรยากาศพี่น้อง ไป เดินทางต่อ ไปดิ ไปทางหน้าพุ้นละ ได้มีเวลาว่าง โอ้ นี่มันดอกหยังครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้ดอกหยังครับพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็ทักทายเข้ามาได้เด้อพุ้นน่ะ มันต้องเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่เกี่ยวกับบรรยากาศหน้าหนาวนี่แหละพี่น้อง คาดว่า มันเกิดอยู่หม่องที่ชื้นเนี่ย มันเป็นที่ชื้น โอ้ ฟังพี้นะพี่น้องเบิ่ง ฟังพี้ร่มเลย <laughs> มันงามโพดนะพี่น้อง มันอยู่ใต้ต้นไม้นี่ มันอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ มันอาจจะงามโพดละ ออกงามมันก็เลยแบบนี้ โอ้ บรรยากาศ นี่เป็นบรรยากาศทั่วไปพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งลมเนี่ย ลมห้วยห้วยห้วยอยู่ โอ้ ฝั่งทางพู้นก็เป็นถนนใหญ่เลยเด้อพี่น้อง ออกไปก็จะมีชุมชนอยู่คือกัน มีอยู่สามสี่หลังคา มาฝั่งพี้ ฝั่งพี้ข้ามไปนี่ก็อยู่สามสี่หลังคาคือกันมั้งนะ คาดว่าเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งอยู่ ไปพี่น้องไป โอ้ หกเลย ของทางหกเนี่ยเด้อ มื้อนี้เป็นวันเสาร์พี่น้อง เป็นวันเสาร์ก็เลยพาพี่พาน้องขี่รถเลาะครับ ชมบรรยากาศ โอ้ หนทางก็ยาก ซอยนี่บ่าวชาติเคยเข้ามาโดนละ บ่ได้เข้ามาบ่อย ก็เลย บรรยากาศก็ดีครับ บรรยากาศดีหลาย โอ้ มันตกปลาตกเบ็ดได้เลยเด้อพี่น้องเนาะ อ้าย ไอ้ชา โอ้ เข้ามา โอ้ เป็นคลองน้ำ นี่มันเป็นคลองน้ำสิพี่น้อง คลองน้ำ น่าจะมีปลาเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องแวะมันก่อน มันน่าจะมีปลานะเนี่ย ของธรรมชาติแท้เลยพี่น้องเอ้ย นะ โอ้ จะบอกว่าเสียงรถมา พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยพี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายๆครับพี่น้องครับ รอบฝั่งพุ้นก็จะเป็นกอไผ่ เป็นกอไผ่ เป็นกอไผ่ไม้เลี้ยง ไม้เลี้ยงหรือไม้ป่าหยังสักอย่าง มาฝั่งนี้ก็เป็นคือกัน นี่ครับพี่น้อง คักบ่ <laughs> น้ำยังไหลอยู่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน เอาข่ายมาใส่ได้เด้นี่พี่น้องเนาะ ข่ายลงไปนี่ โอ้ย มีคนมาตกปลาคือกันเด้นี่พี่น้อง หม่องฮอยนั่งฮอยหยังอยู่ น่าจะเป็นที่ตกปลา หม่องพุ้นบ่ หม่องพุ้นเป็นเหมือนที่ตกปลาเลย เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งก่อน ฮอยคนเข้าไปอยู่เด้ นี่พี่น้องนี่ ฮอยคนย่างเข้าไป โอ้ย ว่ะ ธรรมชาติสุดๆเลย ธรรมชาติแท้ๆ หาหน่อไม้ไปแกงซะบ่ นะพี่น้อง จะว่าแต่ฮอยคนย่างไหม <laughs> ฮอยรถก็ยังมีอยู่เลย ฮอยรถมี ฮอยรถเข้ามานี่อยู่ แสดงว่าเพิ่นเข้ามาหาตกเบ็ดตกปลาติ ฮอยนั่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักว่ะ ฮอยนั่ง ฮอยนั่ง โอ้ สาย โอ้ย ใส่ข่ายดีจังแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำมันไหลมาจากทิศเหนือ พี่น้อง มันไหลมาจากหม่องฝาย ฝายที่บ่าวชาติเคยถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอะ มันไหลมาจากพุ้นล่ะพี่น้อง เป็นธรรมชาติสุดๆเลย เย็นสบายมากๆพี่น้อง เสียงนก เสียงนกอะ พุ้นน่ะ ฟังเสียง นกตัวน้อยๆนะพี่น้อง นกตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวน้อยๆ แบบว่า เขาเอิ้นนกกระจิบนกกระจาบนี่ล่ะ มันจับอยู่เทิงยอดเขา เห็นบ่ ยอดเขาฝั่งพุ้น ตัวน้อยๆ ตัวบ่ใหญ่ โอ้ ชอบแหม ชอบแฮงอย่างเลย ชอบน้ำไหลจังซี้พี่น้อง เย็น น้ำนี่คือจะเย็นเฉียบเลยเด้ เย็น เย็นคักว่ะ โอ้ มีทั้งฮอยหนู เดี๋ยวลง โอ้ย เหยียบลงไปบ่ได้หรอกพี่น้อง หล่ม หล่ม หล่มครับ เป็นน้ำ ว่าจะไปอันนั้นน้ำให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ลงไปบ่ได้ อิ๊บ อ้าย ขึ้นมา บ่ได้ก็ขึ้นครับพี่น้อง จมแท้เลยลงไป ยุบวาบเลย อุ้ย ก็มาตักทรายนี่ไป อันนี้ก็ได้ตัว ไปผสมปูนก็ได้เด้นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ ฮอยบ่าวชาติลงไปเห็นบ่ ยุบวาบลงไปโลด แล้วมันก็ไหลส่งไปพู้นนะ เอ้ยเป็นธรรมชาติสุดๆเลยพี่น้องเลย ก็อยู่บ่ไกลจากสวนของบ่าวชาติหรอกแต่ว่าคลองมันมาคนละเส้นนะพี่น้องมันมาคนละเส้นน้ำที่มันเข้าในสวนของบ่าวชาติเนี่ยมันจะมาอีกเส้นหนึ่งครับ มันจะมามันเป็นคู่ขนานกันมาแล้วมันมาแยกออกเด้ พอมันแยกออกมามันก็มานี่อีกเส้นหนึ่งแล้วมันก็เข้าไปพุ่นเส้นหนึ่งครับพี่น้องมันก็เลย มันเป็นเหมือนเป็นคู่ขนานกันมาเป็นคลองคู่กันมานะแต่ว่าจะคนละฝั่งว่าซั่นเถอะ คนละฝั่งคนละแดน มันก็เลยน้ำไหลไปคนละฝั่ง ถึงว่าเราเพิ่นเฮ็ด ข้าวได้น้ำมันมีน้ำอยู่ เพิ่นถึงเฮ็ดข้าวอีกรอบที่สองได้นะ โอ้ ไปพี่น้องปะเดี๋ยวพาพี่น้องละเตลิดเตลือเข้าไปในไร่ในสวนคือเก่า ออกไปใน ไปกันเลย ไปพี่น้องไป อึ๊บ โอ้ลมเย็นดีคักนะพี่น้องมันเย็นสบายมากมากเลย โอ้ นี่มันน้ำมันออกมาทะลุตรงนี้พี่น้องโอ้เบิ่งสะพานไม้ไผ่เด้อพี่น้อง นะ สะพานนี่เป็นสะพานดั้งเดิมเลยนะพี่น้องตั้งแต่ บ่าวชาติยังน้อยๆอยู่เลยเนี่ยตรงนี้ สะพานตัวนี้ จนทุกมื้อนี่ก็ยังพอได้ขี่ไปขี่มาอยู่ก็ยังเป็นสภาพเดิมคือเก่าอยู่นะพี่น้อง นี่ อึ๊บ โอ้ยโอ้ย ค่อยๆเด้อพี่น้องเด้ออึ๊บ โอ้โอ้ เฮ้ย รอด โอ้โผล่ออกมานี่ก็จะเป็นถนนอันนี้อย่างดี เป็นถนนในคอนกรีตอย่างดีเนี่ยพี่น้องว่าอะไร แล้วก็ออกมานี่ มันจะทะลุออกมาสวนของบ่าวชาติเลยตรงนี้เห็นปะพี่น้อง ออกมาสวนแล้วแต่บ่าวชาติจะพาพี่พาน้องละเลยไปทั้งไปให้ไปหน้าพุ่นละ ไปให้ไปหน้าไปสวนคือเราพุ่น พาไปเบิ่งบรรยากาศ ที่ น้ำว่าน้ำมัน อันนั้นบ่ นี่ก็ทางไปสวนเอ้ยทางไปนาพี่น้องอันนี้ทางไปนาของบ่าวชาติเด้ เป็นทางไปนา บรรยากาศก็ยังอยู่คือเก่าที่ละลมลื่นคือเก่าโอ้น้ำเต็มคลองคักว่ะพี่น้อง โอ้ พุ้น น้ำเต็มคลองเลยพี่น้อง มารอบนี้สงสัยจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วล่ะ คาดว่านะพี่น้องนะ โอ้โห พุ้น เขาออกลูกใหม่บ่ เขาเอามาขังไว้ในคอก แต่ก่อนนี่ฮกฮกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ฮกละ <laughs> เดี๋ยวนี้บ่ฮกแล้ว โอ้ย พุ้นนะ น้ำพี่น้องเอ้ย น้ำ น้ำ โอ้ย เดี๋ยวพาพี่พาน้องเบิ่งน้ำกับบรรยากาศ เป็นฤดูกาลที่น้ำหลาก มาแต่ไสก็หลายครับ ช่วงนี้ แต่ก่อนหน้านี้บ่มีน้ำเลย เอาไปกันแล้ว สะเลยนก <laughs> นกมาคอยกินปลาเด้อนี่พี่น้อง พุ้นนะ มันมาจับตามต้นไม้กิ่งไม้นี่แหละ คอยมากินปลาที่มันขึ้นมา แบบมันโฉบขึ้นมาเหนือน้ำนะ พุ้นไปอีกแล้ว โอ้ บ่แม่นน้อยวะ บ่แม่นน้อย บ่แม่นน้อยเด้นี่ บ่แม่นน้อย บ่แม่นน้อย มันโฉบ โฉบมากินปลากับบรรยากาศจั่งซี้ ใกล้ๆ จะเข้าหน้าหนาวครับ ปลายฝนต้นหนาวอยู่ โอ้ น้ำหลายคักวะ มาฝั่งพี้ มาฝั่งพี้เพิ่นเกี่ยวไปแล้ว เกี่ยวข้าวไปแล้ว บ่าวชาติมาบ่ทันดอก เพิ่นเกี่ยวไปก่อน โอ้ย คักบ่ เกี่ยวไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ช่วงบ่าวชาติบ่ค่อยได้หยุดเด้อพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศทางนี้ก็เป็นหนองเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ มีนก มีนก พี่น้อง แต่ก่อนนี่บ่าวชาติมาหาปูอยู่นี่แหละนี่ ลงงมหาปูอยู่นี่ นี่หม่องบวกหาปูหาปลาเลยนี่ หม่องนี้ นี่แหละของเขาเลยล่ะ แต่ตอนนี้ยังหาบ่ได้ดอก น้ำมันหลายอยู่พี่น้อง น้ำมันหลาย ต้องรอให้น้ำมันแห้ง แห้งสักพักหนึ่งก่อน แห้งลงอีก ปลาก็หลายเด้นี่ หม่องพุ้น หม่องพุ้นจะเป็นบวกลึกพี่น้อง <laughs> บวกลึก ก็บ่ถึงอันนั้นดอก เคียงเอวนี่แหละ เคียงเอว เคียงอึกนี่ แต่ว่ารอให้น้ำมันลดลงอีกก่อน ถ้าลดลงอีกนี่ ได้ทั้งปลา ได้ทั้งหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็หลาย ไข่ เห็นไข่มันอยู่ นี่ละบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้อง ของทุ่งโต แต่ยังเป็นธรรมชาติสุดๆ อยู่คือเก่า มาเบิ่งตอนใดก็ยังเป็นธรรมชาติ หาเห็ด ออกหาเห็ดได้เด้พี่น้อง หาเห็ด เห็ดอิหยังวะ เห็ดโคน พวกเห็ดโคน พวกเห็ดหลายๆ เห็ด แต่ว่าช่วงนี้มันโมเมนต์หนามันพี่น้องเป็น มันกำลังยางเข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศก็ดีเนี่ยเอาเปมาผูกนอนเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องปะเดี๋ยว ละ มุ่งหน้าสู่ไฮนาตะกาโอ้นี่ต้นอันนี้พี่น้องเห็น FC เพิ่น ถามไทยเข้ามาอยู่เรื่อยๆอยู่ ต้นเอื้องแม่นบ่พี่น้อง เห็นเพิ่นถามเข้ามานี่ มันเป็นต้นเอื้องเด้นี่พี่น้องตอนแรกบ่าวชาเคยถามไปว่ามันเป็นต้นเอียง นี่ มันเป็นต้นเอื้อง นี่มันเป็นต้นเอื้องครับเป็นต้นเอื้อง ก็เอิญมันอยู่ริมอันนี้ริมคลองริมคลองส่งน้ำอู้ปลาตัวใหญ่เลยขึ้นพี่น้อง ตัวใหญ่คักว่ะ แล้วก็มองนี่เป็น ผักกระเฉดครับกระฉูดเนาะเขาเอิ้นผักกระฉูดนะพี่น้องไม่เป็นผักกระเฉดนี่ เป็นผักกระฉูดครับ เขาก็มาเก็บนี่แหละไปกินไปพัดอู้ปลาขึ้นหลายไหม ดูนะหลังจากที่ พูดนะ มันขึ้นมาเหรียญน้ำโอ้ถึงว่าละนกหลายไหม ถึงว่าละนกมัน ถึงมาหลาย เป็นธรรมชาติดีพี่น้องปะเดี๋ยวพาไปเบิ่งมุ่งหน้าไป เราไปข้างหน้า พอพี่น้องไปเส้นทางดีบ่าวชาติจะพาพี่พาน้อง เข้าไปเบิ่งนี่ก็ เป็น ปลายนาครับปลายนาของบ่าวชาตินี่เองของผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ว่าทุ่งนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วพี่น้อง ทุ่งนี้เพิ่นเกี่ยวแล้วเรียบร้อยเกี่ยวออกไปแล้ว บ่ค่อยได้ บ่ได้กำไรตัวใดหรอกพี่น้องมันว่ามันหยามหลาย ก็เลยเอ้าไว้ไปยังว่าซั่นขาดทุนหน่อยเดี๋ยวก็ขาดทุนหลายพุ่นล่ะ เอาพี่น้องปะ ไปตามเส้นทาง ลงไร่ลงนาพี่น้อง ว่ามันจะไปทะลุไปได้ โอ้ป่าไหม ป่าบ่อนี่ก็ขึ้นพวดๆอยู่เด้อพี่น้อง ตอน ที่บ่าวชาติ พาพี่พาน้องมาเบิ่งกันตอนนั้นน้ำมันหลาย ตอนนี้น้ำมันลดนะเบิ่งเพิ่นเกี่ยวไปแล้วพี่น้องโอ้ยนก เห็นนกว่าพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอิ้ด โอ้ยบ่ฮู้เว้ยว่าอยู่นี่ ไปแล้วพุ่นพี่น้อง อู้นกมันเก็บกินเขาด้วยเนี่ยพุ่นน่ะเห็นบ่ พุ่นน่ะ อู้ พุ่น อู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ อู้ คักบ่พุ่นน่ะ นกมันมาลงกินข้าวนะพี่น้อง มันบ่แม่นว่ามันมาอันนั้นนะมันกินข้าวที่ว่ารถสีข้าวเรามันเอ้ยรถเกี่ยวข้าวเรามันอันนี้ ที่มันตีล่นๆเห็นไหม พู้นน่ะ พุ่นพุ่น โอ้ พุ่น พี่ โอ้ คัก คักขนาดเลยพุ่น เราคิดว่าพี่น้องว่าถ้าได้นาลงมือเฮ็ดไถเกี่ยวอ่ะ จะบ่มาเฝ้าได้จั่งใดพี่น้องว่าเบิ่งเอาพุ่นน่ะ บ่มาเฝ้าก็เบิดครับพี่น้องบ่เหลือที่ว่าให้เม็ดข้าวที่มันจะขึ้นเนี่ยถึงว่าปีที่แล้วผู้เฒ่าเพิ่นว่า เฮ็ดนา โอ้ เฮ้ยอันนี้ลูกปลาขะแยงหลายพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะมาอันนั้นเอาลูกปลาขะแยงไปอันนี้ก่อนนะ เอาลูกปลาขะแยงไป เลี้ยง โอ้ นี่พี่น้อง ได้ความแล้วได้ความแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวจะมาเอานั่นซ้อนลูกปลาขะแยงไปเลี้ยงสักหน่อยก็เห็นแล้วเนี่ยเห็นมันขึ้นแล้วเนี่ย โอ้หลายว่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวก็ จบคลิปเท่านี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะมาสอนเอาลูกปลาก่อนเห็นลูกปลาแล้วครับ กลับไป เอากระแป๋งมาเลยเด้พี่น้อง เอากระแป๋งมาได้นี่ ได้ที่ตักมา บ่ฮู้ว่า มันสิเป็นจั่งใดพี่น้องเดี๋ยวลองตักเบิ่งก่อนเด้อ เนี่ย มันเป็น พู้นน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งก่อน เป็นลูกปลาขะแยงพี่น้อง เดี๋ยวลองตักมันก่อน ว่ามันสิได้บ่ โอ้ยบ่ได้วะพี่น้องวะ ว่าจะออกไปนะครับพี่น้องบ่ได้ออกไปแล้วครับ หลังจากที่พาพี่พาน้องไปเบิ่ง เอาอันนั้นมาชอน ลูกปลาขะแยงหรือว่าลูกปลาขะแยงที่ พี่น้องรู้จักกัน ไปสอนแล้วมันบ่ได้ไหมนี่บ่มีติด มันห่างโพดบ่ มันก็บ่ห่างนะพี่น้องนะมันก็ทีอยู่ แต่ว่าไปสอนเอาลูกมัน บ่ทันมันพี่น้อง สอนเข้าไปปุ๊บมันก็หายไปเลยได้ปูมาอยู่ พี่น้อง ได้ปูมาอยู่ประมาณ 4-5 ตัว ตัวผู้2ตัวแม่2ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวว่าชาติว่า สิเอาไปเลี้ยง ใส่อ่างเลี้ยง ก็เลยเข้ามาในสวนคือเก่ามาหาบ่อเจ้าของนี่แหละ เดี๋ยวจะมาตักอันนี้ครับตักไอ้ เขาเอิ้นหยังนะ แหนบ่แหนหรือแหนเนาะ นี่ เป็นจังซี่แหละเดี๋ยวจะไป ทิ้งใส่บ่อไว้ ให้มันได้มีอาหารกินครับเพราะว่าในบ่อน่ะมันมีกบนำเด้มันมีกบอยู่2ตัวแล้วพี่น้อง บ่าวชาติเอากบ มาเลี้ยงไว้2ตัวแล้วครับ มาเบิ่งน้องพี่ดู เวลาใกล้สิเที่ยงแล้วเด้พี่น้อง โอ้มื้อนี้คือเขาคอกไว้ซะเนาะอีพ่อข่อย เป็นจังได เป็นจังได เป็นยังไง มันฮ้อนแล้วได้เวลามากินน้ำครับพี่น้องน้ำก็จะกินอยู่นี่แล้วนี่ กินอยู่หม้องนี้ละน้ำ สูบขึ้นมาให้น้ำบ่อนี่แหละ บ่แม่นว่ากินน้ำขี้เจ้าของนะ ขี้งัวตรงนี้มันจะไหลลงไปพู้นเด้พี่น้องลงไปแอ่งเพิ่นจะให้มันเก็บไว้พุ่นเลยตรงนี้เพิ่นเฮ็ดคูไว้จ้ะ เป็นเฮ็ดคูเก็บไว้ ให้มันตีนอยู่หน้าแล้งเดี๋ยวเนี่ย หน้าแล้งเนี่ยมันแห้งเนี่ยเพิ่นก็ มาขูดละใส่ถุงปุ๋ยขาย มามามา โอ้ย อีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่บรรยากาศในไร่ในสวนคือเก่าพี่น้อง หลังจากที่ ตอนแรกว่าจะพาไปปลายนาพุ่นละพากินโลมาจากพูนจากซอย 66ทุ่งนาพุ่น ไปเจอไปเบิ่งไอ้ ลูกปลาขยงอะนะมันลอยหัวเต็มเลยพี่น้อง บ่าวชาติว่าอยากได้เลี้ยงบ่ซั่น คือเอาไปเลี้ยงบ่อนะไปปล่อยบ่อกะว่าจะมาปล่อยนี่แหละ ว่าจะมาทิ้งไว้บ่อนี่ นี่นะบ่อนี่ พอไปเอากระซ้อนไปกระซ้อนจุ้งไปเทื่อเดียวหายหมดเลย จักไปอยู่ทางใดบ่ติดบ่หน่อย ที่เขาเบิ่งสิผู้เฒ่าเพิ่นเกี่ยวอันนี้เหรอ หลังจากที่เพิ่น เกี่ยวข้าวโพดล่ะ แดดร้อนคือเก่า มันแดดอารมณ์ใดบุนี่แดดฝนมั้งคาดว่านี่ เรียบร้อยละเกี่ยวหมดละมื้อนั้น คลิปก่อนหน้านี้ยังเห็นอยู่แมบๆพี่น้องโล่งหมดเลยเด้พุ่น นกก็มาคอยกินข้าวโพดที่เหียเลียราดเนี่ยพี่น้องนกหลายนกพิราบเอ้ยนกเอี้ยงเอ้ย <laughs> หลายคัก เรียบร้อยละเกี่ยว โอ้ย เกี่ยวแป๊บเดียวละบ่ถึงชั่วโมงเลยเด้เกี่ยวรถเกี่ยว เกี่ยวแฮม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 ก็แล้วล่ะพุ่น เกี่ยวเสร็จเราก็มีนก กินตัวว่าซั่น ฟังพุ่นเพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วมั้งเพิ่น บ่แน่ใจว่าปลูกหยังล่ะปลูกแตงแล้วล่ะน่าจะเป็นแตงครับ คาดว่าน่าจะเป็นแตงเป็นแตงแล้ว ทางพุ่นก็เป็นป่าเลี้ยงงัวงัวเพิ่นให้เลี้ยงอยู่นี่คือเก่านี่ ในมุมมอง ในสวนเนี่ยต้นกล้วย <laughs> ต้นกล้วยเพิ่นกล้วยหอมแน่กล้วยน้ำว้าแน่ จักกล้วยอย่างเนี้ยหมู่เพิ่นเอามาปลูกทิ้งไว้นี่ตะอยู่ในนี่พี่น้องเพิ่นทิ้งไว้ นี่บรรยากาศ ตอนสายๆครับ สายแล้ว5 โมง 5 โมงเช้าแล้วอู้เบิ่งแดด แดดร้อนคัก แดดก็ร้อนคัก บรรยากาศเงียบเหงา ยามมื้อแลงก็เย็นยามมื้อแลงนี่ลมห่วยห่วยห่วย บรรยากาศเย็นคือเก่าพี่น้อง นอนอยู่นี่สักตื่นก่อนบ่ค่อยกลับวะ <laughs> นี่มีเป ปลูกไว้ นอนสักตื่นหนึ่ง ค่อยกลับ นี่ <laughs> มีเปจ้ะ ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งพี่น้องธรรมชาติสุดๆเลย ถือว่า เย็นก็เย็นสบาย ร้อนก็ถือว่าร้อนบ่จัดมันก็มีลมปล่อยๆอยู่เบิ่งแค่ใบไม้เห็นบ่ ใบไม้ก็ยังมีลมปล่อยๆอยู่ก็ถือว่าสบายอยู่ครับพี่น้องบ่ถึงกับร้อนบ่ถึงกับอ้าวปานใด นี่แหละบรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนของตัว บ่ต้องไปหาอื่นไกล โอ้อันใดก็บ่ได้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้อง <laughs> ตายอยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าครับพี่น้อง หลังจากไปหาลูกปลามา อันใดก็บ่ได้ ได้แต่กะปู มาอยู่คู่หนึ่ง ก็อีกตัวหนึ่งเอ้ย สองคู่ ได้สองคู่แล้วก็มาก็อีกตัวหนึ่งได้ตัวแม่มาตัวแม่มาสามตัว ได้ตัวผู้มาสองตัวครับกับพอละ เดี๋ยวเอาไปตัวเอาไปขยายพันธุ์เอาเฮ็ดเป็นฟาร์มเป็นหยังเกิดขึ้นมาเอาครับเดี๋ยวมันมีกบอยู่นั่นคู่หนึ่งแล้วพี่น้อง กบอยู่นั่นคู่หนึ่ง เดี๋ยวบ่าวชายก็จะมาสอนเอานี่แหละสอนเอาแหนเห็นบ่เอิ้นว่าแหนเนาะสอนเอาแหนแล้วก็ เอาไปใส่ในอ่างนั่นเลี้ยงผสมผสานไปพี่น้องพอได้กินได้อยู่ ยามมันออกแพร่พันธุ์มาแล้วก็พอได้ตักกินอยู่กินว่าจะไปเอาปลานี่แหละมันบ่ได้ลูกปลา เอาลูกปลาขยงนี่เอาไปเลี้ยงไว้แต่มันก็จะขยายพันธุ์เองนะบ่ได้อีกบ่ทัน <laughs> โอ้ เอาเปลี่ยนแผนไหม ตัวเลี้ยงกระปูก็พอแล้วพี่น้องเลี้ยงกระปู <laughs> มาพี่น้องมาเดี๋ยว พาพี่พ่อน้องตักอันนี้ก่อน นี่ละพี่น้องตั้งกล้องไว้ บ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่ ถ่ายผู้เดียวเด้อพี่น้องเฮ็ดผู้เดียว นี่ บ่น่าสิเห็นนะเดี๋ยวอวยกล้องกัน อวยกล้องพี่ก่อนนิดนึงนี่อันนี้เต็มๆพี่น้อง เดี๋ยวจะตักเอานี้ก่อนอึ๊บ นี่ ตักเอาแหนงพี่ละพี่น้องไปให้มัน อึ๊บ เอาไปเลี้ยง เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา เลี้ยงกบนะ อึ๊บ เอ้ย พอได้เลี้ยง พอได้ขยายพันธุ์พี่น้อง อุ้ย วางยากเฮ็ดยาก นี่ เบิ่ง <laughs> นี่ เห็นปะ นี่ละ แหนตัวนี้ละสิเอาไปเลี้ยง สิไปปล่อยใส่อ่างไว้ เพราะว่าปลามันชอบอยู่ชอบกินครับพี่น้อง แหนตัวนี้ แต่ก่อนก็บ่อนี่บ่มีดอกเด้ นี่ บ่อนี่บ่มีดอก บ่าวชาติไปเอามาจากพู้น ไปเอามาแล้วก็มาทิ้งไว้หน่อยเดียว บ่มึงขยายพุ่นน่ะ เต็มอะยะเลย น้ำไหล ไปพี่น้องไป เดี๋ยวพาพี่พาน้องกลับก่อน จะเอาแหนนี่ไปใส่ในอ่าง อ่างที่เลี้ยงกบนะพี่น้องนะ เดี๋ยวมันจะอันนั้นไป ค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวจะเฮ็ดวิธีใดไปหาลูกปลาได้ ลูกปลาขยง เดี๋ยวไปปรึกษาผู้เฒ่าก่อน ผู้เฒ่าเพิ่นอาจจะมียอน้อยๆ ค่อยยกขึ้นเอา ลักษณะอาจจะได้ วางยอลงไปแล้วก็ให้มันลอยมาแล้วก็ค่อยยกขึ้น คาดว่าน่าจะได้พี่น้อง อ่ะ พี่น้องไป Let's go.